อ้าวเกลลี่ไปกินข้าวกัน
อ๋อเรายังไม่หิวอ่ะนายไปกินก่อนเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไม่กินเป็นเพื่อนเธอนะ
นะ อุ้ยท้องก็ร้องหิวก็หิวทำไมเราต้องลืมเอาตังมาด้วยเนี่ย
อ้าวเกลลี่ไปกินข้าวกัน
อ๋อเรายังไม่หิวอ่ะนายไปกินก่อนเลย
ทำไมล่ะ
เรากินนมมาเมื่อเช้าแล้วอ่ะเราไม่ค่อยหิวเท่าไหร่อ่ะ
เกลลี่แต่ปกติเธอจะชอบกินข้าวมากเลยนะทำไมวันนี้ไม่กินล่ะ
เราไม่ค่อยหิวเท่าไหร่น่ะไม่เป็นไรนายไปกินก่อนเลย
โหเกลลี่ท้องร้องขนาดนั้นไม่หิวได้ไงอะ
เออนายห้ามบอกใครนะเราหิวข้าวเหมือนกันแต่ว่าเราลืมเอาตังมา
นั่นไงเราว่าแล้วว่าเธอต้องลืมเอาตังค์มาแน่เลย
เธอห้ามให้ใครรู้นะไม่งั้นพี่ๆเขาจะไปฟ้องครู
เออเราไม่บอกหรอกแต่เราไม่มีตังค์ให้เธอยืมนะ
ไม่เป็นไรเราก็จะยืนอยู่ตรงนี้แหละเราหิวถ้าหากเราเดินเข้าไปในโรงอาหารนะไม่ไหวแน่ท้องร้องอีกแล้วเนี่ยได้กินไก่ทอดพิซซ่าชาบู หิว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ไม่กินเป็นเพื่อนเธอนะ
อ้าวนายมีตังค์ไม่ใช่เหรอก็ไปกินสิเรายืนอยู่ตรงนี้คนเดียวก็ได้
ไม่เป็นไรเกลลี่เดี๋ยวเราอยู่เป็นเพื่อนเธอดีกว่า
อ่ะจะอยู่ทำไมอ่ะนายก็ไปกินข้าวก็ได้นี่
เราจะอยู่เป็นเพื่อนเธอ
โอเค วายุอีก15 นาทีก็จะได้เข้าเรียนแล้วเนี่ย เฮ้ยวายุครูมาเธอห้ามบอกครูนะ
เออได้
เกลลี่วายุทำไมไม่ไปกินข้าวจะได้เวลาเข้าห้องแล้วเนี่ย
อ๋อหนูไม่หิวค่ะหนูกินมาแล้วด้วย
ไม่หิวอะไรครูเดินมาจากตรงนู้นเห็นเธออยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
หนูกินมาแล้วหนูกินนมเมื่อเช้าแล้วหนูอิ่มแล้วค่ะ
กินมาจากที่บ้านแล้วครับ
ใช่ค่ะ
โกหกครูหรือเปล่าเนี่ยสองคนเนี่ย
ไม่ได้โกหกจะโกหกทำไมอะครู
เอ๊ะ เสียงอะไรอะ เกลลี่
ค่ะ
เสียงท้องเธอร้อง
หนูตดหนูตดหนูตด
ตดที่ไหนมันไม่ใช่เสียงตด
ท้องเธอร้องแล้วเธอบอกว่าตดทำไมอะ
ก็ตดไงหนูตด
ตดที่ไหนเกลลี่
หนูตด
ท้องเธอร้องวายุเสียงท้องเธอก็ร้องเหมือนกันเนี่ยเธอยังไม่ได้กินข้าวกันใช่ไหมสองคนเนี้ย
กินแล้ว
กินแล้วครับ
ตอบครูมาดีๆ
ครูครับถ้าผมบอกความจริงครูจะทำโทษพวกเราไหมครับ
ความจริงอะไรไหนพูดมาสิ
วายุนายห้ามบอกสิเราไม่ทำอะไรเลยนะเรากินข้าวมาแล้ว
วายุเธอพูดมาเลยเธอพูดมาเลย
เกลลี่ไม่ได้เอาตังค์มากินข้าวครับครู
เฮ้ยเราบอกว่าอย่าบอกครูไง
เกลลี่
ค่ะ
เธอโกหกครูแล้วทำไมเธอไม่เอาตังค์มา
ก็หนูลืมอ่ะ
ลืมก็บอกครูโดยตรงสิบอกตรงๆเธอจะโกหกทำไม
ก็หนูกลัวครูด่าตอนนั้นนะพี่ใหม่ไม่ได้เอามาครูยังด่าพี่ใหม่ทำไม
อ๋อพี่ใหม่โตแล้วแล้วตัวเองยังเด็กอยู่จะมาอดข้าวได้ยังไง
ไม่เป็นไรหนูไม่กินก็ได้
แล้วเธอก็ทำไมไม่ไปกินละวายุเธอลืมด้วยเหรอ
ไม่ลืมครับแต่ว่าผมเป็นห่วงเกลลี่ครับไม่ลืมครับแต่ว่าผมเป็นห่วงเกลลี่ครับผมก็เลยไม่กินกับเกลลี่คนดีไหมล่ะครู
เห็นไหมเกลลี่เพื่อนก็ต้องมาอดกับเธอเนี่ย
กูมันมาเองกูมันมาเองหนูไม่ได้บังคับมันซะหน่อย
อะ ครูมีอยู่100เนี่ยทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ยอะเธอเอาไปกินข้าวก่อนเธอเอาไปกินข้าวก่อนอะครูมี100
ครูจะให้หนูจริงๆเหรอคะ
ใช่ครูจะให้เธอสองคนอะไปกินข้าวก่อน
เฮ้ยเกลลี่ขอบคุณครูสิครูให้เราสองคนอะ
ขอบคุณนะคะครู
อ่ะเอาไป100สุดท้ายของครูแล้วเนี่ย
เดี๋ยวตังทอนหนูเอามาคืนค่ะ
ผมไม่ต้องคืนเอาไปเถอะนะไปแบ่งกันแบ่งเพื่อนด้วยนะ
โอเคค่ะ ครูปล่อยสิคะ
เออไป ไปกินข้าวแล้วก็เข้าห้องเรียนให้ทันเวลาด้วยนะ
ขอบคุณนะคะครู โอเคค่ะ ไปลุ
แต่ครั้งหน้าครูจะหักคะแนนเธอนะห้ามลืม
อ้าว
ไปเลยเร็วๆรีบๆโรงอาหารจะปิดแล้ว หมด แต่ยาดม เพื่อลูกศิษย์ครูทำได้ทุกอย่าง ไปดีกว่า <laughs> คุณลำคาญ